สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาเพิ่มยอดถูกใจนะคะ คลิปรีวเนาะใน IG นะคะ ด้วยเว็บไซต์ Spesmm จะทำยังไงนั้นมาดูกันเลยเนาะก่อนอื่นเลยให้ทุกคนนะคะเปิดแท็บใหม่เข้ามาพิมพ์ค้นหาคำว่า Spesmm ได้เลยนะคะ แล้วเลือกเว็บแรกไปเลยเนาะก็จะเข้ามาให้เป็นหน้านี้นะสำหรับใครที่มีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะลงชื่อเข้าใช้งานกันได้เลยนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลย วันนี้เราต้องการที่จะเพิ่มยอดถูกใจของคลิปรีวนะคะ ก็เลือกไปที่ IG เนาะเลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการได้เลยนะคะ เป็นยอดถูกใจนะคะ เพิ่มไลค์เพิ่มความคิดเห็นนะ นี่เลือกบริการได้เลยนะ เมื่อเลือกทุกอย่างครบหมดแล้วนะคะ ทุกคนนะคะกลับไป copy ลิงก์ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดได้เลยนะแล้ว copy ลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะคะนำลิงก์มาวาง เลือกจำนวนที่เราต้องการได้เลยนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ 10 นะงั้นเอาแค่ 20 ก็พอนะเผื่อค่าใช้จ่ายสูงถ้าเป็นแอคต่างชาติแบบนี้นะคะ ก็จะราคาถูกมากๆเลยนะคะ เห็นไหมนี่แค่ 0.04 บาทเอง จากนั้นให้กดส่งได้เลยนะคะ และเมื่อระบบได้รับคำสั่งซื้อแล้วนะ ก็จะขึ้นเป็นแถบสีเขียวมาให้แบบนี้เลยเนาะ และตอนนี้นะคะยอดของเราก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นมาแล้วนะคะ จากเมื่อกี้ 36 คนก็กระโดดขึ้นมาเป็น 46 คนเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถือว่ารวดเร็วทันใจมากๆเลยเนาะ